สวัสดีครับ นี่ผมจะมารีวิวแรมโบ้นะครับ นี่ ตัวนี้ทำจากเหล็กแหนบนะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ใบมีดยาวตลอดเลยครับ ด้ามไม้ประกบแบบนี้เลยนะครับ มีสองขนาดนะครับ 12 นิ้วกับ 15 นิ้วนะ ที่ผมจะมาฟันไม้ให้ดูนะครับ ว่าฟันได้ไหม มาดูกันครับ ต้นใหญ่ๆนี่ตรงนี้นี่ ไม่มียู่นะครับ ไม่มียู่เลยนะ นี่ครับ ตัวนี้ทำมาใหม่นะครับ ไม่มียู่นะครับ ยู่บิ่นทำให้ฟรีครับ ดูอีกรอบนะครับ มีสองขนาดนะครับ 12 นิ้วกับ 15 นิ้วนะครับ